แน่นหน้าอก หายใจไม่อิ่ม เหนื่อย ใจสั่น ขาบวม ใครมีอาการแบบนี้ต้องไปตรวจเอคโค่ไหมนะ วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRK Channel กับผมหมอเต้กิจจาครับ คลิปก่อนหน้านี้เราได้คุยถึง เอคโค่หัวใจ ว่า เอคโค่หัวใจเนี่ยคืออะไร แล้วก็มีประโยชน์ยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูคลิกได้ตามลิงก์นี้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันว่าใครบ้างล่ะที่จะต้องมาทำ เอคโค่หัวใจ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามช่อง DRK Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ผมจะอธิบายง่ายๆ แยกเป็นหัวข้อดังนี้นะครับ ผู้ที่มีอาการหรือผลตรวจสุขภาพอื่นๆสงสัยเป็นโรคหัวใจ สำหรับคนกลุ่มแรกเลยที่สมควรจะมาตรวจเอคโค่หัวใจนะครับ ก็คือคนที่มีอาการหรือว่ามีผลการตรวจสุขภาพอื่นๆเนี่ยสงสัยว่าเป็นโรคหัวใจครับ การทำเอคโค่หัวใจเป็นการตรวจหัวใจแบบละเอียด โดยใช้เทคโนโลยีคลื่นเสียงสะท้อนชั้นสูงคล้ายๆกับอัลตราซาวด์นะครับ แต่เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง โดยที่เราจะเห็นได้ทั้งรูปร่างและก็โครงสร้างของหัวใจเลยครับ รวมถึงเห็นการทำงานของหัวใจในแต่ละจุดด้วย ดังนั้นเนี่ยคนกลุ่มแรกที่ควรทำเอคโค่หัวใจ ก็คือผู้ที่สงสัยว่าจะมีโครงสร้างของหัวใจผิดปกติ เช่นมีหัวใจโตหรือเปล่า มีลิ้นหัวใจตีบหรือรั่วหรือเปล่า หรือสงสัยว่าหัวใจเนี่ยทำงานลดลง เช่นจากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด หรือว่าสงสัยว่ามีเส้นเลือดหัวใจตีบ เราก็ควรทำเอคโค่หัวใจก่อนครับสำหรับผู้ป่วยกลุ่มที่สอง ก็คือคนที่มีอาการใจสั่น ใจวิว หรือว่าใจกระตุก หรือใจเต้นแรงครับ ผู้ป่วยกลุ่มนี้ก็ควรจะต้องได้รับการตรวจเอคโค่หัวใจเช่นกัน คนที่มีอาการใจวิววิว ใจสั่น เราก็สงสัยว่าจะมีโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ ก็คืออาจจะตรวจพบว่ามีคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติ คลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยเราก็เรียกว่า อี เค จี หรือว่า อี ซี จี นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะต้องตรวจเพิ่มเติมโดยละเอียดว่ามันมีสาเหตุมาจากอะไร เพราะว่า Echo เนี่ยสามารถบอกสาเหตุของโรคได้ และขณะที่เรากำลังทำ Echo หัวใจ มันก็จะมีคลื่นไฟฟ้าหัวใจแบบ เรียลไทม์ คอยมอนิเตอร์อยู่ด้วยครับ ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มความสำเร็จในการวินิจฉัยโรคหัวใจสั่นหรือเต้นผิดจังหวะ ได้มากกว่าการทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจแค่แผ่นเดียวครับ ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการตรวจเอคโค่หัวใจก็คือ มันสามารถใช้ตรวจในคนไข้ที่เคยมีประวัติอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าเส้นเลือดสมองตีบตัน ที่เราสงสัยว่าจะมีลิ่มเลือดจากหัวใจที่มันเต้นผิดจังหวะเนี่ยลอยขึ้นไปในสมองได้ด้วยนะครับสำหรับผู้ป่วยกลุ่มที่สาม ก็คือคนที่มีอาการของหัวใจวาย และก็น้ำท่วมปอดครับ กลุ่มอาการของหัวใจวายเนี่ยจะมีอาการก็คือจะมีอาการบวมครับ ตัวบวม ขาบวม แล้วก็กดบุ๋ม รวมถึงมีอาการเหนื่อยง่าย ออกแรงแล้วก็เหนื่อย เดินไปแล้วก็เหนื่อย เช่นเคยขึ้นบันไดบ้านชั้นหนึ่งเนี่ยไม่รู้สึกว่าเหนื่อยเลย แต่ว่ากลายเป็นว่าขึ้นไปได้ชั้นหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปหอบอยู่กลางทางเนี่ยเป็นต้นครับ ก็คือเหนื่อยง่าย รวมถึงเวลาที่นอนเนี่ยถ้าเกิดว่านอนราบไปแล้วเนี่ย มันรู้สึกว่าเอ้ยมันแน่นๆ มันไม่สบาย จะต้องนอนแบบหนุนหมอน สองสามใบเพื่อให้หัวเนี่ยมันสูงขึ้นถึงจะนอนหลับได้ รวมถึงนอนหลับไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาหอบในเวลากลางคืนนะครับ กลุ่มอาการเหล่านี้ก็จะเป็นกลุ่มอาการที่เรียกว่ากลุ่มกลุ่มอาการหัวใจวาย ซึ่งก็สมควรที่จะได้รับการตรวจเอคโค่หัวใจเช่นกันครับ
Okay.
สำหรับผู้ป่วยอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะต้องการทำเอคโค่หัวใจ ก็คือผู้ป่วยมะเร็งที่จะกำลังจะให้ยาเคมีบำบัดบางชนิด รวมถึงผู้ป่วยก่อนการผ่าตัดบางประเภทด้วยนะครับ ยาเคมีบำบัดบางชนิดอาจมีผลต่อหัวใจบ้าง ซึ่งควรได้รับการตรวจประเมินความแข็งแรงของหัวใจ โดยการทำเอคโค่หัวใจก่อนให้เคมีบำบัดครับ และสำหรับผู้ป่วยผ่าตัดบางรายโดยเฉพาะการผ่าตัดใหญ่ การตรวจเอคโค่หัวใจก็อาจจะช่วยประเมินความเสี่ยงในการผ่าตัดของผู้ป่วยได้เป็นอย่างดีนะครับ เมื่อถึงตอนนี้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็คงจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเอคโค่หัวใจได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ ผมขอสรุปให้ฟังกันง่ายๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าผู้ป่วยต่อไปนี้สมควรที่จะได้รับการทำเอคโค่หัวใจ หนึ่ง ผู้ป่วยที่สงสัยโรคหัวใจ ได้แก่มีอาการเหนื่อยง่าย หายใจไม่อิ่ม ขาบวม หรือนอนราบไม่ได้ ข้อสอง ผู้ป่วยโรคมะเร็งที่จะได้รับยาเคมีบำบัดบางชนิด ข้อสาม ผู้ป่วยโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ รวมถึงผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตที่สงสัยว่าจะมีลิ่มเลือด ลอยไปอุดตันในสมองจากหัวใจ ข้อสี่ ผู้ป่วยก่อนทำการผ่าตัดใหญ่บางประเภท ข้อห้า ผู้ป่วยโรคไตก่อนปลูกถ่ายไต และข้อหก ผู้มีประวัติครอบครัวเป็นโรคหัวใจ และมีอาการสงสัยโรคหัวใจ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกดติดตามช่อง DRK Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ